สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ เฮ้ยวันนี้เราจะมาเฮ้ยคุณแม่ เป็นไงบ้าง มาบุกไต่เวทีไปหน่อยครับ โอ้เลย โอ้ย
มาจ้า
ตั้งแต่ ตั้งแต่แม่ตายเราฟื้นรู้สึกอบอุ่นเนาะ
ลูกเต้าเขามาเยี่ยมมาหยามก็เลยแนวกินสู้เขากินน่ะ
เออ บ่ เอาเล ย เออให้เขาให้เขาห่มย่ามนี่แหละใครจะให้เขาห่มย่ามนอนอยู่
ยังหาอยู่บ่
โอ๊ย เออ
ไม่หา
เล่นสด โอ้เล่น <laughs> เล่นสดว่าซั่น เล่นเสร็จไม่ไป นั่งกินข้าวอยู่หาดเหรอแม่
ว่าจะไปอยู่
เอาเลย แต่ว่า
ว่าจะไปนั่งอยู่
แต่ว่าฝนคือ
เออจังหวะ
บ่เป็นใจแท้สู เนาะ
ฝรั่งมาก
ฝรั่งมาได้ก่อ
ฝรั่งจะมา
เอาเลย
ใจเกินร้อยวันนี้
ได้หยังกิน
ไม่มาก็อยู่หันอโนดา
มาขอมา กินปลาทะเลซอยคุณนะสัว
ผู้ใดนี่
ป๋า
ลูกเคยลูกเคย
สีรัตนะ สกี
ลูกเขยบ่ ลูกเขยจั่งใดลูกเจ้าเป็นคนเซิงเขา
แม่
เอาแน่
แม่
คุณนี่ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวสิมาหาเว้าออกแล้วสดเด้อ ขอแจ้งจับเด้
แม่ยกเขาแต่เฮีย
แย่หยังเกาะ
ขอแจ้งจับเด้เว้าความเท็จนี่ต่อหน้าสาธารณะนี่
ไผจะมายกมันได้ผู้บักใหญ่
อืมแม่แบก
แต่นมมันสองข้างก็สี่โลครึ่งแล้ว
อืม
ยังเราไม่อยากว่าก็ได้กินข้าว
ได้หยังกิน ใส่
ปลาทะเล
อันไหนคือครัว
อันนี้ปลาทะเลไม่มี
บ่มีค่ะ
โอ้ย
นี่
<laughs> มื้อนี้ <laughs>
นี่ของกว้าง นี่ของกว้างไปทะเล
มื้อนี้บ่อุดหนุนครัวบ่
นี่เลยอุดหนุนแล้ว
โอ้ อุด อุดหนุนข้าว
สี่สิบบาทจานละยี่
เอาเลย <laughs>
พวกมีใบใบละสิบบาท
เออ
ต้นขั้นละห้า
โอ้ย
ว่าแต่ลงมึงคนแล้ว
<laughs>
ลองกินปลาทะเลค่ะพี่
เออ
มาทะเลลองกินปลาทะเล
ว่าแมนเดนเขาทอดเค็ม
เออ
เขาเอือบเกลืออะไรก็พี่ ตอบแม่แม่
โอ้ยบอกกินข้าวบ้านนี้
โอ้ย
ศิวกรอยู่บ่
สาวกาฬสินธุ์มาเต่งตึงแท้ขนาดหันข้าง
เป็นงานหลายๆเป็นงานหลายๆแบบว่า
เราทำงานน่ะ
เออ
เราต้องตูนไว้
อีโคกับอีเบิร์ดไปไสสูคือบ่มากินนำสู
ถ้าละมาอยู่
ไปใส่
เอ้ยเออ
ไปนั่งหาดหรือเปล่าก็เห็นมันถ่ายรูปลงอยู่
แม่น เอ็นเดบุ
ไปก่อนเบิ่งเอาแม่สูแล้วสูกินให้มันอิ่มๆ
เป็นหลายๆมีแห้งแรง
จั่งบ่ได้หาด่าคน
พวกกิ่งกระดาษก็คือมือ
บ่
แต่มึงคือได้ฟิลเตอร์
เราใจง่าย
โอ้ยผ่านคลินิกอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอ่ะกินแล้วพี่กินข้างหน้า โอ้ฝนฝนตกมันก็ดีอย่างนี้เนาะ มันก็ได้ได้ขี้ตมได้อะไรมาใช้ไง
ไม่ใช่ขี้ตม
เอาเหรออ๋อรองพื้นเหรอโอเคนึกว่าขี้ตมเนาะเอาไปยังอีนี่คือติดหัว โอ้ย
จะลองเพลงผู้เดียวได้เลยนี่บ่ได้ลองน้ำสามมือเด้
เมื่อนี่กูร้องผู้เดียวบ่สามมื้อเลยบ่
สามสามมือ
แม่กูสิร้องเพลงจบบ่ล่ะสูกูฟังท่องเอาแต่ท่อนเจ้าของอยู่เอ้าโอ๊ย <laughs> กำลังจะถามหา
หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เลยรู้ว่าสิเว้าหยัง
<laughs> กำลังสิเหลียวหามาหั่นก็เก็บมันเว้าริมเรือริมน้ำงามงามเมื่อยามอับแสง วันนี้ที่ตะวันแดง
แม่ล่ะไปบ่เป็นเลยมันบ่ไป
ไม่หยังคือนั่ง
อีแม่สอนรำ
ไม่หยังคือนั่งหันกล้องใส่กันอะโอ้
อีแม่สอน อ้ายเฮ็ดได้บ่พี่รักรัตนา
เออแม่จะกินข้าวไปแม่บ่ฮะอุ้ยจักล่ะว่ามันแนวกินหลายอยู่เนาะเอาเอกไปใส่แล้วสูเอกไปใส่แล้วใหญ่
ไปแล้วนอนแล้ว
ร้องเพลงบ่จบคักๆมื้อนี้
เป็นหนัง
เอาฉันมักหลงเพลงนี่เนาะฉันร้องกับอั่นมานะมันบ่ขึ้นสามมื้อมันไข้
โอ้ยสูทั้งมานาทั้งอันอันนั้นต้นน้ำแหมมันเป็นนี่สูอยู่สายสู
ต้นน้ำ ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดนะไปฉีดวัคซีนนะ
ฉีดแล้วฉันหายแล้วเออฉันไปฉีดมาแล้ว
เหรอ โอ๊ยขอบคุณครับใส่ล่ะใส่ล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปใส่หันขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อเอกล่ะ
มีของอาจักร้อยบ่อยู่นี่
บ่มี
โอ้ยผสมแลนมาหา
พ่อ
ถือไปใส่เงินถือไปใส่ฮะถือไปแจกใส่
พ่อนอน
พ่อนนท์ พ่อนนท์มานี่หน่อย
จานไม่ต้องใจก็อาจารย์
พอดีคุณหญิงมีกำลังใจมาให้ทีมงานคอนวอย
โอ้เลิศ
มารับ
คอนวอยแล้ว
คอนวอยแล้วก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาจารย์นักดนตรีเรียนเชิญข้างล่างหน่อยคนหนึ่ง มีกำลังใจมาให้
ทุกแผนกหรือเปล่าทุกแผนกใช่ไหม ทุกแผนก
คนรวยกับอาจารย์นักดนตรีค่ะเพราะว่าเป็นสื่อรับ
พี่น้องครับมื้อนี้ลูกสาว
จ่ายเป็น หรือรวม
ให้เพิ่นร่วมกันเลยเพราะว่าคนรวยหาพัน
มีน้ำใจ อ่า
นักดนตรีสามพัน
เออถูกต้องเพราะเป็นยังมีตัวแทนมารับ ไปล่ะ
ดีดีเลย
เอ็ดดี้
พี่เอ็ดดี้อยู่ไหน โอ้เราไปอาบน้ำ
ให้มารับก็ได้
ช่างโตมารับก็ได้
อ่าช่างโตมาก็ได้
นุ้ยนุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอาตีกับคนไว้ เห็นไหม
พ่อ
แมนแมนแมน
เดี๋ยวเขียนให้
อันนี้หาพันของ
อันนี้อาจารย์
ของคอนวอย
อันนี้อาจารย์นักดนตรี
ครับพ่อหวังครับ
เอาโตมันเป็นตัวแทน
อ่า
ครับ
เฮงๆเลยอันนี้ของ
ให้ลูกปัง
ขอให้ลูกสาวปังๆ
คอนวอยคอนวอย
ๆน้ำใจจากน้องอุ๋งอิงนะครับ
มอบ
มอบแล้ว
หลาก
แน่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 
ถือฝนเนาะพ่อเอก
พี่น้อง
พ่อเอกกับซีหามือแล้ว ครับ
เต็มเวทีแล้ว
ได้ไปเรียนที่นี้ไหมมื้อนี้
พี่น้องมาเต็มเวทีแล้ว หมายถึงพี่น้องทั้งเฮาเนี่ย
จะค่อยไปเรียนกันเนี่ยสบายร่างกายสบายดีก็
ครับพี่น้องครับอย่าลืมบัตรกลุ่มปิดนะครับ บัตรกลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยว ลงไปทางล่างก่อน โอ้ยสู้ๆนะ เอ้าเนี่ยก็ขึ้นมาทีแล้วบัด กินข้าวอิ่มมาเนาะ สู้ครับสู้ครับ